สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นวันที่เข้าใกล้เข้าไปทุกทีนะครับสำหรับผลของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ก็ตอนนี้นะครับโพลหลายสำนักของต่างประเทศนะครับ ทั้ง Bloomberg แล้วก็รอยเตอร์นะครับ ก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็คะแนนของคลินตันนะครับกลับขึ้นมานำอยู่ราวๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ต้องมาดูกันนะครับ เพราะเนื่องจากตัวคะแนน ที่วัดออกมาจากโพลนะครับ ก็จะ ยังไม่ได้เป็นตัวชี้วัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าคลินตันจะได้เป็นประธานาธิบดีตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับ อาจจะเป็นทรัมป์นะครับ หรืออาจจะเป็นไปตามคาดการณ์ก็ได้นะครับ โดยระบบการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับ ต้องเรียนว่าไม่ได้เป็น popular vote นะครับ ก็คือลักษณะการโหวตเนี่ยจะต้องผ่านนะครับเสียงของสสนั่นเองนะครับ ก็สสในแต่ละเขต ของในในแต่ละรัฐต่างๆนะครับ ก็จะเป็นผู้นะครับส่งคะแนนเสียงนะครับเข้าไปในสภาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนั้นก็จะเป็นตัววัดคะแนนกันจริงๆนะครับ ก็ อย่างที่ ได้เคย brief เอาไว้ก่อนหน้านะครับ หุ้นนะครับชอบคลินตันนะครับ ส่วนทองก็จะชอบทรัมป์นั่นเองนะครับ ก็ ถ้าทรัมป์ได้นะครับก็จะผิดคาด ต่อโพลนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ราคาทองอาจจะเซอร์ไพรส์นะครับ การที่ตลาดเซอร์ไพรส์เนี่ยจะทำให้เกิด reaction ค่อนข้างมากนะครับ มากกว่ากรณีที่เป็นไปตามคาดการณ์นั่นเองนะครับ ก็ต้องมารอติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นไง ส่วนในมุมมองของกราฟนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าในกราฟรายสี่ชั่วโมงของเรานะครับ ก็ได้มี ภาพที่เกิด lower low นะครับ หรือเป็นขาลงมานั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ ภาพเริ่มหลุดเทรนขาขึ้นตรงนี้ระยะสั้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากวันเมื่อวานนะครับ มี gap บริเวณตรงวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็เป็น gap ที่เกิดจาก ข่าวที่ออกมาว่า ในส่วนของภาค เอฟ บี ไอ นะครับ ก็ประกาศว่าคลินตันเนี่ยไม่ได้ ผิดนะครับในในในเชิงของคดีอาญานะครับ ในเรื่องของการใช้อีเมลส่วนตัวนั่นเอง
อ๋อค่ะในในในแก๊ปเราอะค่ะว่าพรุ่งนี้ให้ไปถึงทุ่มสำหรับคนที่บอกไป
นะครับ บนเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว ก็ ตอนนี้นะครับมองว่าถ้าสมมติว่าขึ้นนะครับ ก็อาจจะชนแนวแนวแถว หนึ่งสองแปดเจ็ด นะครับ อาจจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อนะครับ เรามองภาพนี้แล้วนะครับ หรือถ้าผ่าน หนึ่งสองแปดเจ็ด ขึ้นไปก็จะมีแนวต้านโซน
ฮัลโหลค่ะ
หนึ่งสองเก้าสอง ถึง หนึ่งสองเก้าห้า นะครับ แล้วก็อาจจะลงต่อนะครับ ก็บริเวณ เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็เบอร์สองนะครับ
เติมเติมแล้วค่ะ
ถ้าเบอร์หนึ่งขึ้นมาแล้วไม่ผ่านนะครับ สามารถเปิด short sell ได้นะครับ ช่วงนี้บาทก็อยู่ดีๆก็แข็งตามดอลลาร์นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ <coughs> เบอร์สองนะครับ ก็เป็นดาวสุดท้าย ถ้าขึ้นมาแล้วไม่ผ่านนะครับ ก็สามารถเปิด short sell ได้นะครับ สำหรับคนที่จะเปิดซื้อนะครับ แนะนำว่า รอให้ราคานะครับลงมา test
คนคนให้แล้วค่ะคุณอุ้ย
แนวล่างนะครับ อย่างน้อย หนึ่งสองหกสอง หนึ่งสองหกสี่ นะครับ เป็นแนวเก่าที่ผมเคยกล่าวไว้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นแนวที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับการเก็บของมากกว่านะครับ ก็ อันนี้เป็นมุมมองภาพกว้างๆนะครับ
ดูดูดูมาซิลคุณอุ้ยดู
ในส่วนของคืนวันนี้นะครับ จนถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ต้อง สำหรับคนที่กล้า take risk ได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคาจะค่อนข้างผันผวนมากนะครับ อาจจะนะครับอาจจะได้ภาพเก่าเหมือนช่วง Brexit ก็เป็นได้นะครับ นี่ก็เป็นแค่การคาดการณ์นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ผันผวนขนาดนั้นก็ได้นะครับ ตอนถึงวันพรุ่งนี้จริงๆนะครับ ก็พยายาม balance position นะครับ สถานะใน portfolio portfolio ของนักลงทุนให้ สมดุลนะครับ ก็อย่าเปิดรับความเสี่ยงมากจนเกินไปนะครับ โอเคครับ นี้เป็นมุมมองคร่าวๆของวันนี้นะครับ สวัสดีครับ